หลังจากที่พระเอกสามารถช่วยชีวิตลุงคากังและก็แม่นางหลิงเอ๋อได้ ในตอนนี้ทั้งสามคนก็ได้มานั่งคุยกันก่อน ซึ่งทั้งสองที่ได้เห็นพระเอกในตอนนี้ พวกเขาก็รู้สึกตกใจมากไม่ใช่น้อย เนื่องด้วยที่ผ่านระยะเวลาไปเพียงแค่ไม่กี่ปีเท่านั้น ความแข็งแกร่งของพระเอกก็แข็งแกร่งมาถึงอยู่ในระดับนี้ มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเลยซะจริงๆ แต่พวกเขานั้นก็พอจะรับรู้ข่าวนี้มาอยู่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้อาณาจักรเจียมาได้มีกองกำลังพันธมิตรใหม่ที่ได้สร้างขึ้นมาแต่ผู้นำกลุ่มพันธมิตรนั้นก็ยังมีอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีอีกด้วย ในตอนนั้นพวกเขาก็พอจะรู้เลยนะครับ ว่าคนที่เป็นข่าวแล้วก็พูดถึงมา ก็คงจะไม่ใช่ใครที่ไหน จะเป็นเสี่ยวเหยียนผู้นี้อย่างแน่นอนนะครับ และเนื่องด้วยที่มันเป็นเช่นนี้แล้ว ลุงคากังที่มีเรื่องอึดอั้นตันอยู่ในใจของเขา ในตอนนี้ก็ถึงกับก้มคุกเข่าขอร้องพระเอกหนึ่งอย่างเนื่องด้วยที่กลุ่มทหารของเขา มันกำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบากแล้ว กลุ่มทหารงู มันได้ทำการขยายอำนาจ ทำการจัดการกับกองทหารอื่นๆ ถ้าเกิดว่าปล่อยไปเช่นนี้ต่อไป กลุ่มทหารของพวกเขา มันก็คงตกอยู่ในที่นั่งลำบากแน่นอน ในตอนนี้ลุงคากังก็ถึงกับก้มเข่าขอร้องพระเอกเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าพระเอกยอมช่วยเหลือเขา ในการจัดการกับหัวหน้ากลุ่มของทหารงู รับรองได้เลยว่า ตัวเขานั้นจะยอมทำทุกสิ่งอย่างตามที่พระเอกต้องการ แม้แต่กระทั่งเป็นคนรับใช้ก็จะยอมไปเลยก็ว่าได้ ซึ่งพระเอกก็ได้ถามกับลุงคากังไปเหมือนกัน ด้านความแข็งแกร่งของหัวหน้าทหารกลุ่มงู มีความแข็งแกร่งระดับไหน ลุงคากังก็ได้บอกกับพระเอกไป ความแข็งแกร่งของผู้นำหัวหน้ากลุ่มงู มีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับยอดยุทธหกดาว ในการที่จะสามารถจัดการกับเขาได้ พวกเขานั้นไม่มีความสามารถ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นความแข็งแกร่งของพระเอกในตอนนี้ รับรองจะสามารถจัดการได้แน่ๆ เป็นเหตุผลที่ลุงคากังขอร้องให้พระเอกนั้น ช่วยจัดการกับปัญหาเรื่องนี้ให้นั่นเองนะครับ ในตอนนี้พระเอกที่รับรู้ถึงความแข็งแกร่งของหัวหน้ากลุ่มทหารงู พระเอกก็ไม่ได้เป็นกังวลมากนะครับ ในด้านความแข็งแกร่งแค่นี้ ถ้าเกิดว่าตัวเขานั้นไปจัดการ สามารถจัดการได้เพียงแค่กระบวนท่าเดียวแน่นอน แต่ในตอนนี้มันก็มีธุระที่ติดอยู่นะครับผม ก็จะพาแม่นางน้อยจือเยียไปเพิ่มความแข็งแกร่งที่หุบเขาอสูรนั่นเอง พระเอกในตอนนี้ก็ได้ตอบปฏิเสธลุงคากังไป แต่ก็ได้มอบขวดปริศนาให้กับลุงคากังไปเหมือนกัน โดยพระเอกก็ได้บอกกับลุงคากังไปว่าขวดปริศนานี้จะมีเปลวเพลิงของเขาที่ล้อมอยู่ในนั้น ถ้าเกิดว่าใช้พลังจิตวิญญาณของตนเอง เข้าไปในขวดนี้แล้วก็โยนออกไป ใส่คนที่ตัวท่านอาจจะโจมตี รับรองได้เลยว่า แม้แต่กระทั่งคนที่มีความสามารถอยู่ในระดับราชันยุทธก็ไม่สามารถต้านทานมันได้แน่นอน คนที่มีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับยอดยุทธหัวหน้ากลุ่มงูนั้นจะถูกการโจมตีตายไปในครั้งเดียวแน่ๆและนี่ก็คือแผ่นหยกจิตวิญญาณของข้า ถ้าเกิดว่าท่านมีอันตราย อันตรายถึงแก่ชีวิต หรือว่าไม่สามารถจัดการกับคนพวกนั้นได้ เพียงแค่ท่านขยี้แผ่นหยกนี้ให้แตกละเอียด รับรองได้เลยว่าข้าน่าจะกลับมาช่วยท่านให้ทันเวลาอย่างแน่นอน ก่อนที่พระเอกจะได้ขอตัวลาออกไปจากที่นี่ไปนะครับ จึงทำให้ลุงคากังในตอนนี้ก็ดีใจมาก ถึงแม้พระเอกจะไม่ได้ช่วยเหลือเขาโดยตรง โดยการไปจัดการให้เองนะครับ แต่การที่เขานั้นได้ของวิเศษจากพระเอกมา มันก็มากพอแล้ว ที่จะสามารถช่วยให้เขาจัดการกับหัวหน้ากลุ่มทหารงูได้ในตอนนี้ลุงคากังก็ถึงกับกล่าวชื่นชมพระเอกไปเลยนะครับเพียงแค่ระยะเวลาไม่กี่ปีก็มีความแข็งแกร่งขึ้นมาอยู่ในระดับนี้ความแข็งแกร่งของเซียวเหยียนยากที่พวกเขานั้นจะสามารถคาดเดาได้จริงๆทั้งสองก็ทำได้เพียงแค่กล่าวชื่นชมและก็ขอบคุณพระเอกไปในใจเท่านั้นทางด้านของพระเอกเมดูซ่าและก็แม่นางน้อยจือเยียนทั้งสามในตอนนี้ก็มุ่งเดินทางมาถึงที่หุบเขาอสูรแล้วนะครับก็จะเป็นจุดที่พวกเขานั้นได้เตรียมเอาไว้แล้วเรียบร้อยจะเป็นสถานที่ที่มีพลังงานบริสุทธิ์มากมายที่จะช่วยให้จือเยียนบรรลุพลังไปถึงระดับมหาราชันยุทธแน่นอนนะครับมหาราชันยุทธก็จะเปรียบเทียบกับระดับจักรพรรดินะครับผมมาที่นี่เหมือนกับว่าสามีภรรยาและก็ลูกมาฮันนีมูนกันเลยก็ว่าได้นะครับสถานที่แห่งนี้มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นสถานที่ที่โล่งโจ้งไม่ได้มีอะไรเลยนะครับแต่มันก็ยังมีกระท่อมเล็กๆบ้านหลังเล็กๆที่พระเอกเคยได้สร้างเอาไว้แต่พอทั้งสามมุ่งเดินทางเพื่อไปหาที่พักกันก่อนในตอนนั้นเองมันก็จะมีสัตว์อสูรระดับสี่มาล้อมรอบตัวพวกเขาเอาไว้พวกมันก็พยายามพุ่งเข้ามาในการโจมตีกลุ่มพระเอกไปนะครับแต่ก็ยังดีที่มีเมดูซ่าเธอนั้นก็ได้ทำการปลดปล่อยพลังออร่าสีแดงของเธอเป็นแรงกดดันเข้าใส่สัตว์อสูรพวกนั้นไปนะครับผมแต่ทว่ามันก็ทำได้เพียงแค่ทำให้พวกมันหยุดชะงักเท่านั้นตัวเธอก็เลยทำการปล่อยคลื่นพลังของเธออีกครั้งทำการบอกให้พวกมันนั้นรีบหนีออกไปจากที่นี่ซะจนสุดท้ายพวกมันก็ต้องรีบหนีเพ่นหนีออกไปจากที่นี่เหมือนกันนะครับแต่การกระทำเช่นนี้ก็ทำให้เมดูซ่าตัวเธอก็รู้สึกตกใจมากพอสมควรขนาดตัวเธอได้ปล่อยแรงกดดันครั้งแรกไปแต่ก็ยังไม่สามารถทำให้พวกปีศาจสัตว์อสูรพวกนั้นหนีไปได้มันยังสามารถยืนหยัดอยู่และก็ต้านทานแรงกดดันของเขาได้อีกด้วยจึงทำให้ตัวเธอก็รู้สึกแปลกๆนะครับเหมือนกับว่ามันจะมีใครบางคนที่แข็งแกร่งมากๆในการควบคุมทำให้พวกมันกลัวเหมือนกันพอพระเอกมุ่งเดินทางได้มาเจอกับท่อมหลังนี้แล้วตัวเขานั้นก็นึกถึงย้อนอดีตไปตอนที่เขาได้มาเจอกับเพื่อนสาวตัวน้อยคนหนึ่งเธอนั้นก็เคยได้อาศัยอยู่ที่นี่แต่ไม่รู้ว่าในตอนนี้จะเป็นตายร้ายดีอะไรยังไงบ้างหรือเปล่าพระเอกก็ทำได้เพียงแค่นึกถึงอดีตที่เคยผ่านมาไปเท่านั้นแต่ก็ยังไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่าในตอนนี้เธอนั้นไปอยู่ที่ไหนคนคนนั้นก็จะเป็นแม่นางเสี่ยวอีเซียนสาวพิษที่พระเอกนั้นได้เคยรู้จักมาในอดีตนั่นเองนะครับแต่พอพระเอกกำลังมุ่งเดินทางเปิดประตูเข้ามาในที่บ้านพักหลังนี้เมดูซ่าก็ได้ห้ามพระเอกเอาไว้เหมือนกับว่าสถานที่แห่งนี้มันจะเต็มไปด้วยอันตรายและก็มีพิษที่แฝงอยู่มากมายอีกด้วยตัวเธอรีบคว้าเอามือพระเอกและก็ทำการเปิดประตูนี้ออกมานะครับและแล้วสิ่งที่พวกเขานั้นได้ไปเจอมันก็จะเป็นร่องรอยเหมือนกับว่ามีคนที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่แล้วแถมมันก็ยังมีพิษมากมายโผยพุ่งไปทั่วบริเวณห้องแห่งนี้อีกด้วยทั้งสามในตอนนี้ก็ต้องรีบพุ่งหนีออกไปจากที่นี่ก่อนเลยนะครับในตอนนั้นเองเมดูซ่าก็พอจะรู้ว่ามันจะต้องมีใครบางคนที่ทำการวางกับดักนี้ไว้แน่ๆนะครับตัวเธอก็ได้ป่าวประกาศพูดออกไปเลยว่าใครกันที่อยู่ที่นี่ผู้แข็งแกร่งคนไหน รีบปรากฏตัวออกมาจากสถานที่แห่งนี้ซะถ้ามาอย่างนั้นแล้วล่ะก็ตัวข้าเองจะทำลายหุบเขาแห่งนี้ทิ้งไปเลยจนท้ายที่สุดแล้วมันก็มีเสียงของใครบางคนได้พูดบอกกับพวกเขาทั้งสามไปว่าถ้าเกิดว่าเจ้านะกล้าทำลายหุบเขาแห่งนี้ทิ้งแล้วล่ะก็วันนี้พวกเจ้านะจะไม่มีใครหน้าไหนได้ออกไปจากสถานที่แห่งนี้แน่นอนพวกเจ้าจะต้องตายเป็นผีเฝ้าอยู่ที่นี่เท่านั้นก่อนที่เธอจะได้ทำการปรากฏตัวออกมาในร่างสาวโรริน้อยสุดน่ารักนะครับผมในตอนนี้เมดูซ่าก็ไม่พอใจมากๆมันไม่มีใครหน้าไหนกล้าพูดกับเธอเช่นนี้เลยคนที่พูดกับข้าแบบนี้ข้าจัดการข้าทิ้งไปหมดแล้วตัวเธอได้ทำการระเบิดพลังออร่าสีแดงของเธอในการเข้าโจมตีโลลิตัวน้อยไปนะครับผมแต่ถ้าว่าการโจมตีของเมดูซ่าไม่สามารถทำอะไรเธอได้ตัวเธอใช้พลังพิษของเธอนะครับป้องกันการโจมตีของเมดูซ่าได้อย่างง่ายดายแต่ก็ดูเหมือนว่าการปะทะพลังของทั้งสองนะครับก็ทำให้พิษมากมายพวยพุ่งไปทั่วบริเวณรอบๆพิษที่ปลดปล่อยออกมานะครับมันก็รุนแรงมากๆแต่กระทั่งผู้ชายเองก็ยังไม่สามารถควบคุมมันได้เหมือนกันในตอนนี้ราชินีเมดูซ่าก็ถึงกับต้องเอาจริงนะครับงัดเอากระบี่หน้าค่าของเธอออกมาในการเข้าโจมตีต่อสู้กับโลลิตัวน้อยเลยก็ว่าได้ทั้งสองที่มีความสามารถอยู่ในระดับบรรพบุรุษทั้งคู่ก็ทำให้การต่อสู้ในครั้งนี้ก็เรียกได้เลยว่าสูสีมากๆไม่สามารถที่จะกินกันลงได้ง่ายนะครับผมสาวสวยทั้งสองคนเหมือนกับว่าโจมตีกันแย่งเสียนนะฮะแต่พิษที่พวยพุ่งออกมาทั่วบริเวณรอบๆมันก็มีผลกระทบไปถึงจือเยี่ยนกันเลยทีเดียวนะครับตัวเธอไม่สามารถต้านทานทนทานพิษนั้นได้ในตอนนี้พิษที่แทรกซึมเข้าไปในร่างกายของเธอตัวเธอก็ดูเหมือนว่ากำลังที่จะหมดสติลงไปก็ทำให้พระเอกที่เห็นเช่นนี้ตัวเขานั้นก็ทำได้เพียงแค่สงสัยเท่านั้นว่าทำไมหญิงสาวโลลิน้อยตนนี้มีพิษที่ร้ายแรงได้ถึงขนาดนี้เป็นพิษที่ร้ายแรงที่สุดเท่าที่เขานั้นได้เคยเจอมาแล้วนะครับพระเอกก็ต้องรีบเอายาแก้พิษให้กับจือเยี่ยนกินไปก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปหาโลลิน้อยตนนั้นและก็ถามกับเธอไปว่าตัวท่านเป็นใครทำไมข้าไม่เคยรู้จักและก็ไม่เคยเห็นท่านเลยท่านบอกชื่อเสียงเรียงนามกับข้าหน่อยได้ไหมจึงทำให้โลลิน้อยตนนี้หลังจากที่ตัวเธอดันได้มาเห็นและก็สบตากับพระเอกแล้วตัวเธอก็รู้เหมือนว่าจะจำพระเอกได้นะครับผมคนคนนี้ก็คงจะต้องเป็นเสี่ยวเหยียนแน่ๆตัวเธอในตอนนี้ก็ต้องรีบหันหน้าหนีพระเอกไปเลยนะครับไม่กล้าที่จะสบตากับพระเอกเนื่องโดยที่ตัวตนของเธอในตอนนี้มันไม่เหมาะสมในการพบเจอกับพระเอกนั่นเองนะครับซึ่งพระเอกก็ได้พูดบอกกับเธอไปเหมือนกันว่าสถานที่แห่งนี้ข้าและเพื่อนของข้าได้พบเจอสถานที่นี้เป็นครั้งแรกและก็เป็นคนแรกอีกด้วยเป็นไปไม่ได้ที่สถานที่แห่งนี้มันจะเป็นของท่านในตอนนี้ตัวเธอที่ได้รู้นะครับว่าคนคนนี้ก็จะเป็นเสี่ยวเหยียนคนที่เคยนั้นได้เคยรู้จักนะครับในตอนนี้ก็ไม่กล้าที่จะต่อรอต่อกรต่อเถียงกับพระเอกอยู่แล้วเพราะถ้าเกิดว่าแสดงตนไปมากกว่านี้พระเอกจะต้องรับรู้ตัวตนที่แท้จริงของเธออย่างแน่นอนในตอนนี้ตัวเธอก็เลยได้ยอมรับในคำพูดของพระเอกและก็ได้พูดบอกกับพระเอกไปอีกด้วยว่าถ้าเกิดว่าเจ้านะพบเจอสถานที่นี้เป็นคนแรกงั้นข้าก็จะยอมเชื่อเจ้าและก็ออกไปจากที่นี่เหมือนกันก่อนที่เธอจะไปก็ได้มอบขวดยาอายุวนะให้กับพระเอกไปหนึ่งขวดมันก็จะสามารถแก้พิษที่เธอนั้นปลดปล่อยออกมาได้ ในตอนนี้เธอก็ได้ขอตัวลาออกไปจากที่นี่ไปเหมือนกันนะครับแต่พอพระเอกนั้นได้สัมผัสตรวจสอบดูดีๆตัวเขานั้นก็พอจะรู้เลยว่าคนคนนี้โลลิน้อยตัวนี้ก็คงจะเป็นเสี่ยวอีเซียนแน่นอนนะครับในตอนนี้พระเอกก็ต้องรีบมุ่งเดินทางเพื่อตามไปหาเธอแต่พอตามไปก็ไม่ได้เจอเธอแล้วนะครับตัวเธอก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้วในตอนนี้พระเอกก็ทำได้เพียงแค่สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมท่าทีลักษณะนิสัยของเธอถึงได้เปลี่ยนไปได้มากถึงขนาดนี้นะครับแต่ทว่าราชินีเบรุซ่าก็ได้ตามมาหาพระเอกเหมือนกันมีท่าทีสีหน้าที่ไม่ค่อยพอใจนะครับเหมือนกับว่ากำลังหึงหวงพระเอกอยู่ในตอนนี้ซึ่งเธอก็ได้ถามกับพระเอกไปว่าคนคนนี้คือใครเจ้าน่ะรู้จักเธอเหรอพระเอกก็เลยต้องบอกกับเธอไปนะครับว่าสาวคนก่อนหน้านี้เธอมีนามว่าเสี่ยวอีเซียนเป็นหญิงสาวที่เขานั้นได้เคยเจอมาตั้งแต่เด็กพวกเขานั้นเป็นเพื่อนกันมาหลายปีแล้วแต่ลักษณะท่าทีนิสัยของเธอเปลี่ยนไปแสดงว่ามันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับเธออย่างแน่นอนในตอนนี้ราชินีมูรุซาก็ได้บอกกับพระเอกไปเลยนะครับหลังจากที่ได้เข้าต่อสู้กับเธอไปก่อนหน้านี้พลังพิษของเธอนั้นรุนแรงมากยากที่จะสามารถคาดเดาได้พลังจิตวิญญาณของเธอเหมือนกับว่ายังไม่สามารถควบคุมได้อีกด้วยก็คงจะเป็นเหตุผลที่เธอนั้นไม่อยากที่จะมาพบเจอกับเจ้าในตอนนี้ถึงแม้ว่าตัวเธอนั้นไม่อยากที่จะออกมาพบกับพระเอกก็ตามพระเอกก็ได้ตะโกนบอกกับเธอไปอย่างสุดเสียงถึงแม้ว่าตัวเจ้าน่ะจะเป็นอะไรหรือมีปัญหาอะไรอยู่ในตอนนี้ข้าเสี่ยวเหยียนเคยเป็นเพื่อนกับเจ้าข้าจะไม่ยอมให้เจ้าน่ะตกอยู่ในปัญหาอยู่คนเดียวอย่างแน่นอนรับรองได้เลยว่าข้าจะช่วยเหลือเจ้าอย่างเต็มที่แน่ๆซึ่งตัวเธอก็ไม่ได้หนีไปไหนนะครับผมก็ทำได้เพียงแค่แอบมองดูพระเอกอยู่ห่างๆเท่านั้นในตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่เศร้าเสียใจร้องไห้ออกมาและก็ได้พูดตัดพ้อกับตนเองไปว่าไม่ใช่ว่าข้านะไม่อยากจะเจอเจ้านะเสี่ยวเหยียนแต่ตัวข้าในตอนนี้ไม่ใช่สาวน้อยที่เจ้าเคยได้รู้จักอีกต่อไปหวังว่าพวกเรานะคงจะไม่ได้พบเจอกันอีกต่อไปนะตอนที่เธอนั้นจะได้ออกไปจากที่เหมือนกันนะครับส่วนทางด้านของพระเอกและก็ราชินีมูซาในตอนนี้ทั้งสองก็ได้รีบกลับมาหาเจอเยียนหนึ่งโดยที่จือเยียนในตอนนี้ตัวเธอที่ได้ถูกพิษของแม่นางเสี่ยวอีเซียนก็ได้หมดสติลงไปนะครับพระเอกในตอนนี้ก็ได้นำเอาขวดยาที่เธอนั้นมอบมาให้ในการส่งมอบให้เจอเยียนได้กินนะครับถึงแม้ว่าราชินีมิรุซาจะห้ามพระเอกเอาไว้ว่าอาจจะเป็นยาพิษที่เธอนะกะจะวางยาพิษให้เจอเยี่ยนตายก็ได้แต่พระเอกเชื่อมั่นในตัวเพื่อนของเขานะครับในตอนนี้ก็ส่งมอบยาแก้พิษให้กับแม่นางเจอเยี่ยนไปและแล้วตัวเธอก็สามารถฟื้นสติฟื้นคืนชีพกลับมาได้นะครับแถมก็ยังร่าเริงเหมือนเดิมตื่นขึ้นมาก็บอกว่าหิวเลยนะครับราชินีเมดูซ่าในตอนนี้ก็ถึงกับสบายใจกันเลยทีเดียวถ้าเกิดว่าจือเยี่ยนบ่นว่าหิวแสดงว่าเธอนั้นหายกลับมาเป็นปกติแล้วแน่ๆนะครับเมดูซ่าก็ต้องรีบพาจือเยี่ยนไปหาอาหารกินกันเลยทีเดียวนะครับการที่จะหาอาหารกินก็ไม่ใช่อะไรนะครับทั้งสองคนนี้ก็จะเป็นสัตว์อสูรสายป่วนไปหาสัตว์อสูรตัวอื่นๆทำการขโมยเอาสมุนไพรของพวกเขามานะครับสัตว์อสูรมากมายในหุบเขาอสูรแห่งนี้ ก็ถึงกับว้าวุ่นวุ่นวายกันเลยทีเดียว รวมพลกันในการเข้าโจมตีราชินีเมดูซ่าและก็จือเยี่ยนเลย แต่สุดท้ายทั้งสองก็สามารถหนีรอดออกมาได้นะครับ แถมก็ยังขโมยเอาสมุนไพรมากมายของพวกสัตว์อสูรพวกนั้น มาให้จือเยี่ยนได้กินอีกด้วย แต่หลังจากที่จือเยี่ยนได้ทำการกินสมุนไพรมากมายที่ได้หามาได้นะครับ ในตอนนี้ร่างกายของเธอก็มีสิ่งที่ผิดปกติไปแล้ว พลังออร่ามากมายล้อมรวมเข้ามาในร่างกายของเธออังเป็นไข่ในการห่อหุ้มร่างกายของเธอเอาไว้ เมดูซ่าที่สัมผัสได้นะครับว่าพลังนี้แข็งแกร่งมากๆ ก็ต้องรีบถอยออกมา นั่งรอให้จือเยี่ยนตัวน้อยทำการเลื่อนระดับเพิ่มพลังของตนเองไปนะครับ แต่ก็จบกันไปก่อนสำหรับ อี พี นี้ดู อี พี นี้จบก็ถึงกับอินตามไปเลยนะครับผมเหมือนกับว่าพ่อแม่ลูกมาฮันนีมูนกันนะฮะในตอนนี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี ที่ หกสิบสอง นะครับสำหรับ อี พี หน้าคลิปหน้าเดี๋ยวมาต่อกันในวันอาทิตย์หน้าเลยละกันนะครับสำหรับเรื่องนี้สำหรับวันนี้จบไปก่อนนะครับบ๊ายบาย